วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับ ปลอกแฮนด์เดิมเนี่ยก็ มันแข็งด้านแล้วนะครับ จับก็ไม่ติดมือนะ แล้วมันเป็นสีน้ำตาลแต่เจ้าของเก่าเขานึกยังไงไม่รู้เขาเอาสีดำมาพ่นนะครับทำให้ตัววัสดุเนี่ยมันเสื่อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย มันฟรีนะครับเนี่ยมันไหลแบบนี้ เวลาเราบิดไปเรื่อยๆมันก็จะคืนตัว ก็ทำให้เราต้องบีบเกร็งไว้แบบนี้ทำให้เวลาขับรถนานๆแล้ว ปวดมือนะครับ ก็เลยได้ไอ้เจ้าตัวนี้มา เป็นปลอกแฮนด์ของ Honda Wave นะครับ Wave ตัวเก่า มาพร้อมกับไส้เร่ง สั่งมาจาก ช้อปปิ้งออนไลน์ครับแอปสีส้ม ราคา 20 บาท ค่าสินค้านี่ถูกกว่าค่าส่งนะครับ ปลอกแฮนด์ก็จะมีอยู่2ด้านนะครับด้านซ้ายจะเป็นแบบนุ่มๆ เพราะว่ามัน มีแค่ยางหุ้มนะ ส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะมีข้างในเนี่ยเราเรียกว่าไส้เร่งนะครับ ตัวนี้ก็ไว้เกี่ยวกับสายคันเร่งเวลาเราบิด ก็เปลี่ยนข้างซ้ายกันนะครับ ตัวนี้เราก็เอา หกเหลี่ยมนะครับขันตัว จุกอุดปลายแฮนด์นะครับขันให้หลวม จากนั้นก็ใช้มือเปล่าได้นะครับค่อยๆหมุนออกเรื่อยๆ ออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ ถ้าถอดไม่ได้ก็ใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะครับใช้คัตเตอร์กรีดเลยเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ประโยชน์มันอยู่แล้วนะตัวนี้ นี่นะครับ กรีดเสร็จก็เอาออกมาแบบนี้ แล้วก็เอา อันใหม่สวมเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แล้วก็ขัน ตัวจุก อุดปลายแฮนด์เข้าไปนะครับ เขาเรียกตุ้มกันสั่นนะครับตัวนี้ตุ้มกันสั่น ใครที่มีปัญหาแฮนด์ สั่นเวลาขับรถนะครับก็มาเช็คเลยตัวนี้ เราได้ใส่ตุ้มกันสั่นหรือเปล่านะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกข้าง อันนี้ข้างซ้ายเสร็จละเหลือข้างขวานะครับ ทีนี้ข้างขวานะครับ มันจะค่อนข้างพิเศษหน่อยก็คือมันจะติดอยู่กับสายคันเร่งนะครับ เราก็จะต้องทำการปลดตัว ประกับสวิตช์ตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งมันจะมีน็อตให้ขันอยู่3จุดนะ เราจะมี1จุด2จุด แล้วก็3จุดในนี้นะครับ ใช้ไขควงแฉกนี่แหละขันออกมาเลยนะครับ จุดแรกนะครับไอ้น็อตตัวยาวสุดนะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวที่2อยู่ตรงข้างๆสวิตช์สตาร์ท นะครับ แล้วก็ตัว ที่3นะครับ คือตัวที่ ยึด สายคันเร่ง น็อต3ตัวจะมีความยาวไม่เท่ากันนะ ตัวแรกนะครับ ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เอาตัวตุ้มปลายแฮนด์ออกนะครับ ตุ้มกันสั่นเนี่ย ถอดออก อันนี้ผมใช้หกเหลี่ยมคลายไว้ก่อนแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้หกเหลี่ยมคลายนะ เอาไขควงยาวๆสอดเข้าไปในรูตรงนี้ สอดเข้าในรูนี้นะครับ แล้วก็งัดออกก็ได้ ใช้ด้ามไขควงยาวๆช่วยเพิ่มแรงบิดนะครับ จากนั้นนะครับ ดึงตัวข้างล่างออก แล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยมันจะมีล็อก เราต้องยกขึ้นตรงๆนะ แล้วก็ เอา ตัวนี้ออกมานะครับ นี่นะครับก็จะมี ตัวเนี้ย ปกติเขาจะล็อกกันไว้แบบนี้ นี่นะครับ ปกติจะล็อกไว้แบบนี้ นะครับ จะล็อกไว้แบบนี้ เราก็แค่ยกออกมา ง่ายๆนะครับ จากนั้นก็เอาตัวใหม่นะครับเข้าไป นี่นะครับ สอดเข้าไปเลย แล้วก็ เกี่ยว ตัว ปลายสายคันเร่งนะครับ ให้เข้ากับล็อกตรงนี้นะครับ เกี่ยวให้เข้ากัน นะครับ ตอนนี้เข้าไปเรียบร้อยละ แล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ มันจะมี น็อตตัวนี้นะ เราจะต้องเอามาใส่ให้ตรงกับรูที่เราเจาะไว้นะครับ บนตัวแฮนด์บาร์ นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่ละ จากนั้นก็ ใส่น็อตตัว ที่2ที่3ใส่ตัวกลางนะครับ ใส่ตัวกลางก่อน แล้วก็ใส่ตัวยาว เสร็จแล้วก็ค่อยไปใส่ตัวสั้นเป็นตัวสุดท้าย หรือว่าถนัดจะประกอบแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสตัวนี้ ลองขันแน่นนะ ขันแค่พอตึงมือก่อนนะครับ ค่อยไปขันแน่น ไล่ขันแน่นทีละตัว ตรงเนี้ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าขันแน่นมากเกินนะครับ มันจะแตกนะ เอาแค่พออยู่ก็พอ เราก็มาปรับระยะฟรีที่ตรงนี้นะครับ ถ้าคิดว่าฟรีน้อยไปก็หมุนเข้า ถ้าฟรีมากไปก็หมุนออกนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัว ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ คราวนี้จะเห็นว่าเนี่ยของผมมันมีระยะเหลือตรงนี้นะครับ มันเป็นเพราะว่าตอนที่เราเจาะรูแฮนด์บาร์เนี่ย เราเจาะเข้าไปด้านในมากเกินไปนะครับ วิธีแก้ก็คือเจาะรูแฮนด์บาร์ใหม่นะครับ ขยับออกมาเพื่อที่ให้ตัวล็อกสวิตช์เนี่ยมันขยับออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปลอกแฮนด์สองข้างนะครับ จากอันเดิมนะเป็นสีนี้ นะครับ มันเคยเป็นสีครีม แล้วก็เอา สีสเปรย์ดำไปพ่นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ค่อยสั่งที่มันเป็นลายข้าวหลามตัด สีดำมาเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ของเวฟไปก่อน ซึ่งมันก็ นุ่มนะครับ นุ่มเหนียวติดมือดีนะครับ ก็น่าจะขับทางไกลได้สบายขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับ พร้อมกับ ไส้เร่งนะครับเนี่ยเป็นปลอกแฮนด์พร้อมไส้เร่ง หน้าตาจะประมาณนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ทุกคนทำตามได้สำหรับ ตัวปลอกแฮนด์นะครับ มี ลายแทงไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ